ร่วมสร้างร่วมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอดไป ร่วมสร้างร่วมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอด
8 ทศวรรษกับระบบปอเนาะอนุรักษ์นิยมที่ยังคงระบบการเรียนการสอนแบบกุตตาบหรือปอเนาะและการผลิตนักวิชาการโต๊ะครูโต๊ะอิหมัมและผู้ทรงคุณวุฒิรับใช้สังคมไทยของปอเนาะดาลอ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงาน 79 ปี ร่วมสร้างรวมใจให้ปอเนาะดาลอในวันเสาร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2555 เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ถนนรามคำแหงซอย 2 กรุงเทพมหานคร ภายในงานมีการจำหน่ายซีดีการสอนกิตาบที่สมบูรณ์ทั้งเล่มและจำหน่ายกิตาบที่ผ่านการเขียนการโดเบตไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งถือเป็นของหายาก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างปอเนาะเพิ่มเติมโดยท่านสามารถบริจาคสร้างปอเนาะทั้งหลังในราคา 40,000 บาทหรือบริจาคตามแต่กำลังทรัพย์ที่ท่านประสงค์อย่าลืมเรามีนัดกันวันเสาร์นี้ 8 กันยายนที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคลองตันกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งทางสร้างผลบุญทบทวีคูณสู่อาคิเราะห์กับซอดาเกาะห์ญาริยะห์ให้ปอเนาะดาลอ
ร่วมสร้างร่วมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอดไป ร่วมสร้างรวมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอดไป รวมสร้างรวมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอดไป รวมสร้างรวมใจให้ปอเนาะดาลอ รวมกันพี่น้องเรามาช่วยค้ำจุน สนับสนุนให้ปอเนาะยืนยง ดำรงคงอยู่เพื่อลูกหลานของเราตลอดไป